ไม่ต้องลือแล้วพระเอกดังโบกมือลาช่อง 7 โดดเล่นละครกับช่อง 8 ทันที หมดสัญญากับทางช่องวิกหมอชิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอั๋น อัครพรรฒ หนุ่มคนนี้ฝากผลงานไว้มากมาย อาทิ คมพยาบาท ลูกผู้ชายพันธุ์ดี รักเต็มบ้าน คู่บุญลุ้นแผนรัก กองพันรักลั่นฟ้า และที่เพิ่งจบไป ทานตะวันสีเพลิง อุ้มรักปาฏิหาริย์ แต่ละเรื่องสร้างเรตติ้งสูงปรี๊ดให้กับทางช่องมากมาย ล่าสุด 22 ธันวาคม 2565 หลังจากที่หมดสัญญา และอั๋นผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ไม่นานช่อง 8 ได้ดึงตัวเขามารับบทพระเอกทันที ประกบคู่กับแป้งพรพัชนก ลงละครเรื่องส้มตำลำเสดิร์ด นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเอชยา ออฟสุพนัทแฟนๆรอติดตามรับชมค่ะ